อ้าวโป๊ะแตก เพื่อนสาว 17 โผล่เล่าความจริง ลั่นไม่ได้ทิ้งเพื่อน แต่ไม่ยอมกลับเอง จะขอไปกับพี่สมรัก จากกรณีหญิงสาว 17 ปี เข้าแจ้งความปมพรากผู้เยาว์หลังจากเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น ได้พบกับสมรักษ์ คำสิงห์ อดีตนักชกเหรียญทองโอลิมปิก เจ้าของฉายาไม่ได้โม้ โดยกล่าวหาสมรักว่าหลังสถานบันเทิงปิดเวลาประมาณตี 3ถูกกระทำอนาจารในโรงแรมแห่งหนึ่ง ล่าสุดนักข่าวได้มีการโทรสอบถามนางสาวบีซึ่งเป็นนามสมมุติเพื่อนที่ไปเที่ยวกับผู้เสียหาย โดยบอกว่าขณะไปเที่ยวสถานบันเทิงดังกล่าว ส่วนตัวและเพื่อนรวมถึงผู้เสียหาย พบเจอกับนายสมรักมาเที่ยว ก่อนจะตัดสินใจขอถ่ายรูป เนื่องจากนายสมรักเป็นคนมีชื่อเสียง จากนั้นตัวเองและเพื่อนได้เดินกลับโต๊ะ ยกเว้นผู้เสียหายที่ยังคงอยู่โต๊ะนายสมรักจากนั้นเมื่อผ่านไปสักระยะตัวเองรู้สึกมึนเมา จึงเดินไปตามผู้เสียหายเพื่อชวนกลับบ้าน แต่ผู้เสียหายที่อยู่ในอาการมึนเมา ปฏิเสธว่าไม่กลับ และยืนยันจะขออยู่โต๊ะนายสมรักต่อ โดยไม่ได้ให้เหตุผลใดๆทั้งสิ้น กระทั่งตัวเองตัดสินใจกลับบ้านไปก่อนเพียงลำพัง เหลือเพียงเพื่อนอีก2คน รวมถึงผู้เสียหาย ยอมรับจากการสังเกตระหว่างที่ผู้เสียหายอยู่ที่โต๊ะ พบนายสมรักมักอยู่ในท่าทางโอบเอวผู้เสียหายอยู่นางสาวบียังบอกว่าวันรุ่งขึ้นได้โทรศัพท์สอบถามเพื่อนที่เหลือ ทราบว่าหลังที่ตัวเองกลับเพื่อนอีก2รายได้เดินไปตามผู้เสียหายที่โต๊ะของนายสมรักเพื่อตามกลับบ้านและย้ำกับผู้เสียหายว่าจะไปกับนายสมรักจริงใช่ไหม แต่ผู้เสียหายก็ยังคงยืนกรานที่จะไปกับนายสมรักและปฏิเสธที่จะกลับโต๊ะเหมือนเดิม ยืนยันไม่ได้ทิ้งผู้เสียหายตามกระแสข่าว เชื่อนายสมรักตั้งใจพาผู้เสียหายกลับไปที่พักเพื่อกระทำชำเราอย่างแน่นอน